สลักมาดูกันครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วแกะสลักพระพุทธเจ้า ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือ เก็บกรอบ ตรงนี้เก็บกรอบตรงนี้แล้วก็ขัด ของพระพุทธเจ้า เรียบร้อยซูมเข้าไปใกล้ๆครับมาดูเลย ดอกบัวด้วยเป็นไม้ประดู่ นะครับเดี๋ยวเลื่อนเครื่องไปก่อนนะครับ เครื่องก่อน เข้าไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆ